สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาดูเมนูระบบรายรับของรพสตนะคะ เราก็จะมาคลิกที่ระบบรายรับนะคะ ในระบบรายรับนะคะ ก็จะมีเมนูอยู่ประมาณนี้นะคะ โดยปกติแล้วนะคะ เราจะมาดำเนินการที่เมนูระบบรายรับ อยู่ สาม ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกนะคะก็คือการจัดทำใบนำส่งเงินนะคะ หลังจากที่เราออกใบเสร็จรับเงิน และหลักฐานการรับเงินด้วยมือเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาจัดทำใบนำส่งเงินที่นี่ จัดทำใบนำส่งเสร็จขั้นตอนแรกเราก็จะไปจัดทำใบสำคัญสรุปใบนำส่งเป็นขั้นตอนที่สองนะคะ หากต้องการค้นหาใบนำส่งเงิน ก็สามารถสามารถมาค้นหาหรือว่ายกเลิกใบนำส่งเงินได้ หรือจะค้นหาใบสำคัญสรุปใบนำส่งเงินก็จะมาที่เมนูนี้นะคะ ส่วนเมนูเงินอุดหนุนจากหน่วยงานอื่น อันนี้เราจะใช้สำหรับการรับแจ้งกรณีที่เป็นงบค่าเสื่อม หรือเงินที่ขอสนับสนุนจากสปสชนะคะ เราจะมาทำที่เมนูนี้นะคะ เอากรณีที่รับเงินอุดหนุนจากหน่วยงานอื่นก่อนนะคะ เราก็จะมาคลิกที่นี่นะคะ จากนั้นกดเพิ่มเงินอุดหนุนจากหน่วยงานอื่น สมมุติว่าเป็นเงินโครงการ ยิ้มสวย เราก็มาใส่ยอดเงินตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็กดบันทึกนะคะ งบค่าเสื่อมก็เช่นกันนะคะ เราจะมาที่เมนูนี้นะคะ เราจะไม่ไปใส่ที่เมนูระบบงบประมาณแล้วก็งบประมาณนะคะ อ่ะ เราจะต้องมาที่ระบบรายรับแล้วก็มาที่เงินอุดหนุนจากหน่วยงานอื่นที่นี่ พอเราแจ้งจัดสรรเงินเรียบร้อยแล้ว เวลาที่เราจะรับเงิน เราจะไปที่เมนูจัดทำใบนำส่งเงินตรงนี้นะคะ ทีนี้ในเมนูจัดทำใบนำส่งเงินนะคะ กรณีที่ออกใบเสร็จรับเงินแล้วก็ติ๊กตรงนี้นะคะ ถ้าออกเป็นหลักฐานการรับเงินนะคะ เราก็มาติ๊กตรงนี้ฝั่งหลักฐานนะคะ สถานะก็จะมีอยู่สองสถานะด้วยกัน จะมีสถานะใช้งานกับสถานะยกเลิกนะคะ ทุกใบเสร็จเลยไม่ว่าจะเป็นสถานะใช้งานหรือสถานะยกเลิก ก็จะต้องมากรอกข้อมูลที่นี่ด้วย เลขที่เล่มที่นะคะ ใส่แบบนี้นะคะ เวลาออกออกทีละใบทำทีละใบนะคะ ไม่รวบยอดนะคะจำนวนใบเสร็จนะคะเป็นหนึ่งใบ หมวดบัญชีนะคะ จะต้องเลือกหมวดบัญชีที่เรารับประเภทนั้นๆนะคะ เช่น รายการนี้ที่เราจะรับเป็นงบสปสช เราก็จะเลือกหนี้สิน ชื่อบัญชีนะคะรายได้เงินอุดหนุนรับล่วงหน้า ชื่อเงินอุดหนุนเนี่ยมันก็จะขึ้นมาให้จากฐานข้อมูลนะคะ แล้วก็ใส่จำนวนเงิน ใส่จำนวนเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในจำนวนเงินที่เรารับมาเนี่ย เราสามารถที่จะแยกย่อยออกไปได้นะคะ ว่ารับเป็นเงินสดเท่าไหร่ รับเป็นเช็คเท่าไหร่ แคชเชียร์เช็คหรือตั๋วแลกเงิน หรือเป็นเงินโอนนะคะะสมมุติถ้าเป็นเงินโอนเราก็คลิกรับเงินโอนเข้าบัญชีที่นี่ เลือกโอนเข้าบัญชี เลือกชื่อบัญชี วันที่โอนก็คือดูในสมุดบัญชีของเราว่าเงินเข้าบัญชีที่เท่าไหร่ แล้วก็ใส่จำนวนเงิน จากนั้นก็กดบันทึกนะคะ นี่กรณีรับเป็นเงินโอนข้อมูลก็จะขึ้นมาตรงนี้ แต่ถ้าไม่ใช่ก็สามารถแก้ไขหรือกดลบได้นะคะยกตัวอย่างกรณีนี้รับเป็นเช็คนะคะ หนึ่งหมื่น บาท เราเลื่อนลงมาด้านล่าง จากนั้นให้กดตกลงนะคะ ข้อมูลจะวิ่งมาด้านล่าง ถ้าเรากดตกลงแล้ว เอ๊ะ ข้อมูลมันไม่ถูกต้องเนี่ย ก็สามารถแก้ไขหรือว่ากดลบได้นะคะะจากนั้นก็กดบันทึกนะคะ สถานะนะคะ เมื่อเรากดบันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะ แท็บจัดทำใบนำส่งเงินก็จะขึ้นมาให้นะทีนี้ ทีนี้ปรากฏว่านะคะวันนี้อาจจะมีการรับมากกว่าหนึ่งรายการนะคะช่วงเช้ารับยอดนี้แล้วอ่ะช่วงบ่ายอาจจะมีการรับอีกรายการหนึ่งนะคะ เราก็สามารถออกจากระบบไปได้ ทีนี้พอเราจะรับอีกรายการหนึ่ง เราก็จะมากดค้นหายกเลิกใบนำส่งเงินที่นี่ สถานะเมื่อกี้นี้นะคะ เป็นสถานะจัดทำเป็นสถานะจัดทำตรงนี้นะ เป็นสถานะจัดทำเลขที่จะยังไม่ออกนะคะ เพราะฉะนั้นสถานะจัดทำเนี่ย เราจะสามารถแก้ไขแล้วก็ยกเลิกได้ ถ้าเราคลิกยกเลิกนะคะ ข้อมูลก็จะถูกลบนะคะ ถ้าเราคลิกยกเลิกข้อมูลจะถูกลบนะสมมุติว่าวันนี้มีรับอยู่สองรายการนะคะ เราก็จะมาคลิกแก้ไข มีหนึ่งรายการแล้ว แล้วก็จะเพิ่มอีกหนึ่งรายการ เลขที่หมวดบัญชีนะคะ อาจจะรับเป็นค่ารักษาพยาบาล ก็เลือก เป็นเงินสด จากนั้นกดตกลง ข้อมูลจะวิ่งมาด้านล่างนะคะ เสร็จแล้วก็กดบันทึกตามปกติแต่ถ้าข้อมูลมันไม่ถูกต้องเราก็สามารถลบได้ อันนี้ก็คือกรณีที่จัดทำนะคะ หากรายการที่เราจัดทำนะคะ มันไม่ถูกต้องเราก็สามารถแก้ไขหรือยกเลิกได้ ถ้าต้องการยกเลิกเราก็กดยกเลิก ยืนยันนะคะ ข้อมูลก็จะหายไปเลยนะคะเมื่อเราทำใบนำส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำใบสำคัญสรุปใบนำส่งเราก็มาที่จัดทำใบสำคัญสรุปใบนำที่นี่นะคะ เสร็จแล้วก็มาดูรายละเอียดด้านล่างตรงนี้นะคะอ่ะก็ดูนิดนึงว่ามีเงินสดยกมาไหมนะคะ มีเงินที่โอนผ่านธนาคารไหม แล้วก็เงินทั้งสิ้นเป็นจำนวนตรงตามใบเสร็จรับเงินหรือไม่นะคะ มีเงินสดในมือมันก็จะขึ้นตรงนี้นะคะ ทีนี้กรณีที่มีเงินสดในมือแล้วเราต้องการนำฝากนะคะ เราก็สามารถมาเลือกบัญชีเงินฝากที่นี่ แล้วก็ใส่จำนวนเงินไปได้ แต่ถ้าวันนี้เรามีรับเงินหนึ่งร้อยบาท แต่เราไม่นำฝาก ห้องนี้เราก็ต้องใส่ศูนย์บาทเช่นกันนะคะ เมื่อเราใส่ศูนย์บาทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แท็บจัดทำใบสำคัญสรุปใบนำส่งก็จะขึ้นแท็บสีเขียวมาให้ จากนั้นก็ให้เรากดจัดทำใบสำคัญสรุปใบนำส่งนะคะ เมื่อเราจัดกดจัดทำใบสำคัญสรุปใบนำส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ใบสำคัญสรุปใบนำส่งก็จะออกให้นะคะพร้อมกับเลขที่นะคะ วันที่นะคะ วันที่จะไม่สามารถย้อนหลังได้นะคะ ตัวนี้อีกใบหนึ่งนะคะ จะออกพร้อมกับใบสำคัญสรุปใบนำส่งก็คือใบผ่านรายการรับตัวนี้นะคะ ระบบจะออกให้อัตโนมัติเลยนะคะ ท่านก็พิมพ์รายละเอียดออกมานะคะ ก็จะมีใบสำคัญสรุปใบนำส่งนะคะ รายละเอียดของใบสำคัญสรุปใบนำส่ง แล้วก็ใบผ่านรายการรับนะคะ หากต้องการค้นหาข้อมูลย้อนหลังของใบนำส่ง ใบสำคัญสรุปใบนำส่ง แล้วก็ใบผ่านรับ สามารถมากดค้นหาใบสำคัญสรุปใบนำส่งที่นี่ได้ คลิกเข้ามานะคะนี่ก็จะมีเลขที่ใบสำคัญสรุปใบนำส่ง เลขที่ใบนำส่งแล้วก็ใบผ่านรายการรับนะคะ ใบนำส่งเงินนะคะ หากพิมพ์แล้วนะคะ หากพิมพ์แล้วจะไม่สามารถยกเลิกได้มาดู ถ้ามีการพิมพ์หรือจัดทำใบสำคัญสรุปใบนำส่งแล้วนะคะ ตรงนี้ สังเกตสถานะตรงนี้นะคะ ถ้าจัดทำเราจะสามารถแก้ไขได้ยกเลิกได้ แต่ถ้าสถานะพิมพ์นะคะ สถานะพิมพ์ยกเลิกไม่ได้ แต่แก้ไขได้ และสถานะสุดท้ายก็คือสถานะจัดทำใบสำคัญสรุปใบนำส่ง แก้ไขไม่ได้แล้วก็ยกเลิกไม่ได้นะคะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะ ส่วนรายงานรายรับตรงนี้นะคะ ก็สามารถมาเลือกดูรายงานต่างๆในด้านรับได้นะคะ ส่วนใหญ่นะคะของเราก็จะเป็นรายละเอียดของใบเสร็จนะคะ รายงานการจัดการจัดทำใบนำส่งประจำวันรายละเอียดลูกหนี้ส่วนใหญ่ของเราก็จะมีประมาณนี้นะคะ ส่วนฐานข้อมูลลูกหนี้ในส่วนนี้นะคะ ของรพสตจะไม่มีนี่ก็คือเมนูระบบรายรับค่ะ